จากรถพยาบาลที่วิ่งผ่านเราไป สังเกตกันทันไหมครับ เสียงไซเรนขณะที่รถพยาบาลวิ่งเข้ามากับเสียงไซเรนขณะที่รถพยาบาลวิ่งออกไป มันมีความแตกต่างกันอยู่ ถ้ายังสังเกตไม่ทัน ลองไปฟังดูอีกทีครับ จากเสียงรถพยาบาลที่วิ่งผ่านเราไปถึง2ครั้ง สังเกตกันทันใช่ไหมล่ะครับ เสียงรถพยาบาลที่วิ่งผ่านเข้ามาหาเราจะถี่มากขึ้น และถี่น้อยลงเมื่อวิ่งจากเราออกไป ลักษณะปรากฏการณ์เช่นนี้แหละ ที่เราเรียกว่าปรากฏการณ์ดอปเพลอร์ ซึ่งเราสามารถพบได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันของเรา
เครื่องตรวจวัดความเร็วโดยทั่วไปนะครับ จะมีหลายรูปแบบหลายรุ่นนะครับ แต่ที่นิยมในปัจจุบันนี้ก็เป็นรุ่นเลเซอร์นะครับ แต่ สมัยก่อนนั้นการตรวจวัดความเร็วบนทางด่วน หรือตรวจวัดความเร็วโดยทั่วไป ก็จะใช้การตรวจวัดระบบเรดาร์นะครับ ระบบเรดาร์ก็คือจะวัดกลุ่มวัตถุที่เคลื่อนไหวนะครับ
ระบบเรดาร์จะส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกไป เพื่อไปสะท้อนกับรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ที่เราอยากจะรู้ว่ามีความเร็วเท่าไหร่ โดยเมื่อคลื่นที่สะท้อนกลับมาเนี่ยถ้ารถยนต์เคลื่อนที่จากความถี่ที่เปลี่ยนไปนี้ เครื่องจะสามารถคำนวณได้ว่า รถคันนั้นมีความเร็วเท่าไหร่ หลังจากที่เราทราบกันแล้วนะครับว่า เครื่องตรวจจับความเร็วเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ดอปเพลอร์อย่างไร ทีนี้เราจะมาลองดูกันว่าปรากฏการณ์ดอปเพลอร์ทั่วๆไปเนี่ยมีหลักการทางฟิสิกส์อย่างไร ลองไปดูกันต่อเลยครับ เราลองนำไม้จิ้มลงไปบนผิวน้ำที่เรียบสนิท เมื่อเราจุ่มลงไปเป็นจังหวะ จะทำให้เกิดคลื่นน้ำแผ่ไปเป็นวงกลม เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าความยาวคลื่นมีค่าเท่ากันในทุกทิศทุกทาง แต่ถ้าเราจุ่มน้ำเป็นจังหวะพร้อมกับเคลื่อนที่ไปด้วยล่ะ เราก็จะเห็นว่าความยาวคลื่นด้านหน้าและด้านหลังของแหล่งกำเนิด มีค่าแตกต่างกัน ในด้านหน้ามีความยาวคลื่นสั้นลง ในขณะที่ด้านหลังมีความยาวคลื่นมากขึ้น เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าความยาวคลื่น ทางด้านหน้าและด้านหลังของแหล่งกำเนิดจะมีค่าไม่เท่ากัน ด้านหน้าคลื่น จะมีความยาวคลื่นที่สั้นลง ส่วนด้านหลัง จะมีความยาวคลื่นที่ยาวขึ้น นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าเราได้ยินเสียงของรถพยาบาลถี่มากขึ้นขณะที่วิ่งหาเรา และถี่น้อยลงเมื่อรถวิ่งออกจากเราไป หรือความถี่ของคลื่นเปลี่ยนไปเมื่อสะท้อนจากรถที่กำลังเคลื่อนที่ ลักษณะนี้แหละเป็นปรากฏการณ์ดอปเพลอร์ที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของแหล่งกำเนิดคลื่น นอกจากนี้ปรากฏการณ์ดอปเพลอร์ยังสามารถเกิดขึ้นในอีกรูปแบบได้ด้วยเช่นกัน เราลองจินตนาการว่าถ้าเรายืนอยู่ที่ชายหาดที่มีคลื่นพัดสู่ฝั่ง จากนั้นเราก็วิ่งลงไปในทะเล เราจะพบว่ามีคลื่นผ่านตัวเราไปมากกว่าขณะที่เรายืนอยู่เฉยๆ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า เราจะพบว่าคลื่นทะเลมีความถี่มากขึ้น ขณะที่เราวิ่งเข้าหาคลื่น แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราวิ่งจาก ในทะเลเข้าหาฝั่ง เราก็จะพบว่าคลื่นผ่านตัวเราไปเป็นจำนวนน้อยกว่าเมื่อเรายืนอยู่เฉยๆ นั่นก็แปลว่าเราจะพบว่าคลื่นทะเลมีความถี่ลดลง เมื่อเราวิ่งออกจากแหล่งกำเนิดคลื่นนั่นเอง จากตัวอย่างที่กล่าวมาทั้งหมด เราสามารถสรุปได้ว่าปรากฏการณ์ดอปเพลอร์เป็นปรากฏการณ์ที่ ผู้สังเกตพบว่าความถี่ของคลื่นมีค่าเปลี่ยนไปจากปกติ เนื่องจากผู้สังเกตและแหล่งกำเนิดมีการเคลื่อนที่สัมพัทธ์กัน ปรากฏการณ์นี้ตั้งชื่อตามนักฟิสิกส์ชาวออสเตรีย โจฮันคริสเตียนดอปเพลอร์ ซึ่งเป็นผู้เสนอเรื่องนี้ในปีคริสตศักราช 1842 ถึงตรงนี้เราคงจะทราบแล้วว่าปรากฏการณ์ดอปเพลอร์มันเป็นอย่างไร ทีนี้เราลองมาดูสูตรการคำนวณกันสักนิดครับว่ามันมีหน้าตาเป็นอย่างไร โดยเราสามารถสรุปสูตรได้ดังนี้ F prime คือความถี่ที่มีการเปลี่ยนแปลงไป F0 คือความถี่ขณะที่ไม่มีการเคลื่อนที่ U จะเป็นความเร็วของคลื่น VO จะเป็นอัตราเร็วของผู้สังเกต โดยจะมีค่าเป็นบวกเมื่อ ผู้สังเกตเคลื่อนที่เข้าหาแหล่งกำเนิด และเป็นลบ เมื่อผู้สังเกตเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิด ส่วน VS คืออัตราเร็วของ แหล่งกำเนิด โดยจะมีค่าเป็นบวกเมื่อแหล่งกำเนิดเคลื่อนที่ออกจากผู้สังเกต และมีค่าเป็นลบเมื่อเคลื่อนที่เข้าหาผู้สังเกต และเมื่อเราทราบสูตรแล้ว เราลองมาดูตัวอย่างการคำนวณกันสัก 3 ตัวอย่างครับ เรา ก็จะใช้สูตรที่เราดูกันไปเมื่อกี้นี้ เราจะมาลองดูตัวแปรทีละตัวเลยว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มันจะมีค่าเป็นตัวแปรอะไรในโจทย์นี้บ้าง ตัวแรกก็คือ F0 ซึ่ง F0 นี้จะหมายถึงความถี่ของ แหล่งกำเนิดขณะที่หยุดนิ่ง ซึ่งถ้าเราอ่านดูจากโจทย์เราก็จะพบว่ามันก็คือเสียงไซเรนวอวอวอ2ครั้งใน1วินาที หรือ2เฮิรตซ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้ว F0 ก็จะเท่ากับ2เฮิรตซ์นั่นเอง ส่วน U จะเป็นอัตราเร็วของเสียงในขณะนั้น ซึ่งในโจทย์กำหนดให้เป็น 331 เมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้น U ก็จะเท่ากับ 331 เมตรต่อวินาที ส่วน VS จะเป็นอัตราเร็วของ แหล่งกำเนิดเสียง ซึ่งในโจทย์นี้ก็จะเป็นรถพยาบาล ก็คืออัตราเร็วของรถพยาบาลนั่นเอง ในกรณีนี้ก็จะเท่ากับ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ 33.33 เมตรต่อวินาที นั้นเมื่อเราเอาไปแทนลงไปในสูตร มันก็จะได้ตามที่เห็น โดยขณะที่ รถพยาบาลแล่นเข้ามาหา เครื่องหมายของตัว VS ก็จะมีค่าเป็นลบ ดังสมการแรก ในขณะที่รถแล่นออกจากไป เราก็ต้องแทนเครื่องหมายบวกลงไปในตัว VS ซึ่งก็คือบวก 33.33 นั่นเอง ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาดังที่เห็น ถ้าในขณะนั้น อากาศหรือมีลมพัดด้วยอัตราเร็ว 15 เมตรต่อวินาที ลักษณะนี้เนี่ย อัตราเร็วของเสียงจะเปลี่ยนไปจากปกติ เพราะว่าเสียงเนี่ยอาศัย อากาศเป็นตัวกลาง เพราะนั้นเมื่อลมพัดอัตราเร็วของเสียงก็จะเปลี่ยนไปด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อเราพิจารณาเนี่ยขณะที่รถแล่นเข้ามาหาผู้สังเกตเนี่ยอัตราเร็วก็จะลดลงเหลือเพียง 331 ลบ 15 ก็คือจะเป็น 316 เมตรต่อวินาทีนั่นเอง เราก็กลับแทนเข้าไปในสมการอีกครั้งหนึ่ง โดยขณะนี้รถแล่นเข้าหาเพราะนั้นเครื่องหมายก็จะเป็นเครื่องหมายลบ คำนวณออกมาเสร็จก็จะได้เป็น 2.24 เฮิรตซ์นั่นเอง แต่ขณะที่รถแล่นจากไปเนี่ย อัตราเร็วของเสียงที่ผู้สังเกตพบเนี่ยก็จะพบว่ามันมีอัตราเร็วที่เพิ่มขึ้น เป็น 331 บวก 15 ก็เท่ากับ 346 เมตรต่อวินาที แทนลงไปในสูตร ซึ่งขณะนี้เนี่ย รถแล่นจากออกไป เราก็ต้องใส่เครื่องหมายบวกลงไปหน้า VS ก็คือบวก 33.33 นั่นเอง ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น 1.82 เฮิรตซ์นั่นเองครับ ลักษณะโจทย์ของข้อนี้เนี่ย ทั้งผู้สังเกตและก็ทั้งแหล่งกำเนิดเป็นสิ่งเดียวกัน ดังนั้นเมื่อเราจะพิจารณาเนี่ยเราก็เลยต้องหาจุดอ้างอิงสักอันหนึ่งที่เป็นตัวร่วมกันระหว่างผู้สังเกตกับแหล่งกำเนิด ซึ่งในที่นี้ก็คือเราจะใช้ตัวหน้าผาละกันค้างคาววิ่งเข้าหาหน้าผา เพราะฉะนั้นก็คือถ้าขณะที่เป็นผู้สังเกตก็คือ ผู้สังเกตวิ่งเข้าหาแหล่งกำเนิดนั่นเอง แต่ขณะที่ค้างคาวเป็นแหล่งกำเนิด ค้างคาวนั้นก็วิ่งเข้าหาหน้าผา ก็หมายถึงว่าค้างคาวนั้นก็คือแหล่งกำเนิด วิ่งเข้าหาผู้สังเกตนั่นเองงั้นโดยสรุปแล้วก็คือ อัตราเร็วของ ผู้สังเกตและก็ตัว แหล่งกำเนิดเนี่ยมีค่าเท่ากัน vs ก็เท่ากับ vo ซึ่งเท่ากับ 20 เมตรต่อวินาที เมื่อเราแทนลงไปในสูตรเนี่ยก็อย่างที่เราได้สรุปกันเมื่อกี้นี้ก็คือแหล่งกำเนิด วิ่งเข้าหาผู้สังเกต เพราะนั้นไอตัวที่อยู่ข้างล่างเนี่ย vs ก็จะติดลบ แต่ผู้สังเกตเนี่ยก็วิ่งเข้าหาแหล่งกำเนิดด้วยเช่นกัน งั้นผู้สังเกตซึ่งเป็น VO อยู่ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นมีค่าเป็นบวก แทนค่าคิดออกมาเรียบร้อยก็จะได้เป็น 28,215 เฮิรตซ์นั่นเองครับ เพราะปรากฏการณ์ดอปเพลอร์เป็นปรากฏการณ์ที่เรียบง่ายและไม่ซับซ้อน แต่เชื่อหรือไม่ครับว่า ปรากฏการณ์ที่เรียบง่ายเช่นนี้ สามารถทำให้เราเข้าใจเอกภพของเราได้ดียิ่งขึ้น เราทุกคนคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าเอกภพของเรากำลังขยายตัว แต่เราทราบหรือไม่ครับ ว่านักวิทยาศาสตร์ทราบได้อย่างไรว่าเอกภพของเรากำลังขยายตัว นักวิทยาศาสตร์ทราบได้โดยใช้ประโยชน์จากปรากฏการณ์ดอปเพลอร์นั่นเอง โดยการตรวจดูเส้นสเปกตรัมจากดาราจักรต่างๆ แล้วพบว่ามีความยาวคลื่นมากกว่าปกติ หรือที่เราเรียกกันว่า redshift ซึ่งอันนี้เองทำให้นักวิทยาศาสตร์ทราบว่าดาราจักรทั้งหลายกำลังเคลื่อนที่ออกจากกัน และยังสามารถคำนวณหาอัตราเร็วในการเคลื่อนที่ของดาราจักรเหล่านั้นได้อีกด้วย นอกจากนี้ในการพิจารณา redshift และ blueshift ของสเปกตรัมจากสองฟากฝั่งของกาแล็กซี ก็ยังทำให้เราทราบด้วยว่าดาราจักรเหล่านั้นหมุนด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่ และด้วยเทคนิคเช่นนี้เองก็ยังช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะอีกหลายดวงเช่นกัน โดยนักวิทยาศาสตร์จะพิจารณาสเปกตรัมที่มาจากดาวฤกษ์ว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ถ้าดาวฤกษ์นั้นมีดาวเคราะห์โคจรอยู่รอบๆ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเส้นสเปกตรัมเป็น blue shift กับ redshift สลับกันไป เนื่องจากมีการโคจรรอบศูนย์กลางงวงของระบบดาว นอกจากจะทำให้เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับเอกภพมากขึ้นแล้ว ปรากฏการณ์ดอปเพลอร์ยังนำไปสู่การค้นพบสถานะพิเศษของสสารที่น่าสนใจอีกด้วย Bose-Einstein Condensation สถานะพิเศษที่เกิดขึ้นได้เมื่ออุณหภูมิเข้าใกล้0เคลวิน อุณหภูมิต่ำขนาดนี้สามารถทำได้โดยใช้เทคนิค laser cooling ซึ่งใช้ประโยชน์จากปรากฏการณ์ดอปเพลอร์เป็นส่วนสำคัญ ส่งผลให้นักฟิสิกส์ 3 ท่านได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปีคริสตศักราช 1997 น่าทึ่งใช่ไหมครับ ปรากฏการณ์ดอปเพลอร์ที่ดูเรียบง่าย ไม่ต้องใช้คณิตศาสตร์ซับซ้อนมาอธิบาย สามารถนำไปประยุกต์สร้างอุปกรณ์ที่มีประโยชน์หลายอย่าง และยังนำไปสู่ความเข้าใจในเอกภพอันกว้างใหญ่ อีกทั้งยังนำไปสู่รางวัลโนเบลอันยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการวิทยาศาสตร์อีกด้วย แต่ก่อนที่เราจะจบเรื่องราวเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้ เราลองมาพิจารณาสมการดอปเพลอร์กันอีกสักนิด หากเราพิจารณาในกรณีที่แหล่งกำเนิดเคลื่อนที่เข้าหาผู้สังเกตที่หยุดนิ่ง สมการก็จะเป็นดังนี้ ซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรในการคำนวณหากอัตราเร็วของแหล่งกำเนิดคลื่นมีค่าน้อยกว่าอัตราเร็วของคลื่น แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากแหล่งกำเนิดเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วที่สูงกว่าอัตราเร็วของคลื่น ความถี่ที่คำนวณได้จะมีค่าติดลบ ดังนั้นสมการนี้จึงไม่สามารถใช้ได้ ถ้าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเราจะเรียกเหตุการณ์นี้ว่าคลื่นกระแทกหรือ shock wave คลื่นกระแทกหมายถึงคลื่นที่มีอำพลเพิ่มขึ้นอย่างมาก และหายไปในระยะเวลารวดเร็ว พบบ่อยก็เช่น เสียงตู้มเวลายิงปืน หรือลูกระเบิดที่เกิดการระเบิด ทีนี้เราลองมาดูกันว่า เมื่อแหล่งกำเนิดคลื่นเคลื่อนที่เร็วกว่าคลื่น จะทำให้เกิดคลื่นกระแทกได้อย่างไร ลองพิจารณาคลื่นที่เกิดจากการว่ายน้ำของเป็ดสิครับ เห็นได้อย่างชัดเจนว่า มีคลื่นขนาดใหญ่แผ่ออกมาแนวคลื่นนี้คือคลื่นกระแทกนั่นเอง ซึ่งคลื่นกระแทกของคลื่นน้ำที่เราเห็นนี้ เกิดจากการเคลื่อนที่ของเป็ดนั่นเอง อย่างไรก็ตามเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เรามาดูภาพกราฟิก ซึ่งแสดงการที่ของแหล่งกำเนิดคลื่นวงกลม ซึ่งเคลื่อนที่เร็วกว่าอัตราเร็วของคลื่น เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าตามแนวเส้นมีหน้าคลื่นมาอยู่ใกล้ๆกันมากมาย ซึ่งจะทำให้เกิดการรวมกันของหน้าคลื่นเหล่านั้น เป็นผลให้อำพลของคลื่นตามแนวเส้นมีค่าสูงขึ้นอย่างมาก ซึ่งส่วนนี้แหละที่เราเรียกว่าคลื่นกระแทก และสามารถสรุปเป็นสมการคณิตศาสตร์ได้ดังนี้ กรณีการเกิดคลื่นกระแทกของคลื่นเสียง เรามีชื่อเรียกเฉพาะว่า sonic boom โดยตัวอย่างที่เห็นบ่อยก็เกิดจากลูกปืน เครื่องบินที่บินด้วยความเร็วเหนือเสียง หรือเสียงระเบิด อัตราส่วนระหว่างอัตราเร็วของเครื่องบินและอัตราเร็วเสียงจะเรียกว่าเลขมัค เช่น เครื่องบินมีอัตราเร็ว2มัคก็จะหมายความว่าเครื่องบินนี้บินด้วยอัตราเร็ว 2 เท่าของอัตราเร็วเสียงสำหรับในภาพเป็นเครื่องบินขับไล่บินด้วยอัตราเร็วเหนือเสียงทำให้เกิดคลื่นกระแทก ซึ่งทำให้อากาศบริเวณที่เกิดคลื่นกระแทกมีความดันลดลงอย่างรวดเร็ว จนทำให้ไอน้ำบริเวณนั้นควบแน่นเกิดเป็นกลุ่มหมอกดังที่เห็นในภาพ คลื่นกระแทกสามารถเกิดขึ้นได้กับคลื่นทุกชนิด หากแหล่งกำเนิดคลื่นเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วที่สูงกว่าอัตราเร็วของคลื่นนั้น ไม่เว้นแม้กระทั่ง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็สามารถเกิดคลื่นกระแทกได้เช่นกัน โดยตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนที่สุดก็คือ แสงสีฟ้าเรื่อๆรอบเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ แสงสีฟ้านี้เกิดขึ้นจากอิเล็กตรอนจากเตาปฏิกรณ์ เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วสูงกว่าอัตราเร็วของแสงในน้ำทำให้เกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแผ่ออกมา ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการแผ่รังสีเซเรนคอฟ ซึ่งเรียกชื่อตามนายเซเรนคอฟ นักฟิสิกส์ชาวรัสเซีย ซึ่งค้นพบปรากฏการณ์นี้